ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ เราก็อยู่กับเกม Sausage Man เนาะผมก็เพิ่งกลับมาโหลดเล่นนะ ได้ไม่นานเลย จับคู่ไวครับรอบนี้ ไม่รู้ว่าเจอคน เจอบอทหรือเปล่า เจอคนหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเบาเสียงไอ้เบอร์2มัน โอเค คนอื่นเขาไม่เปิดไมค์อ่ะคนนี้เปิดไมค์ผมต้องเบาเสียงนะ อะไรวะ มาร์กอะไรวะ อยากลงนี้เหรอ ไม่ลง ลงนี้
ยิงตายอยู่ใน
เด็กเล่นเยอะนะ เจอครับ พบศัตรูนะครับ มีนะ มี ลงแบบเฉียงนะครับ จะได้ไว นี่ใครที่เล่นเกมนี้นี่มาเล่นกับผมได้นะ ผมบอกก่อน มาเล่นกับผมได้นะ
ฉันกระโดดลงมาแล้ว ฉันมีปืนเก็บปืนก่อน
<laughs> โอ้ยมันเก็บช้ามากเลย แบบว่าไม่ได้เก็บอัตโนมัติ มันเก็บช้ามากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะพยายามฟังเสียงนะ
เช็คได้แล้วของเราเต็ม
กระตุกเล็กน้อยนะ เดี๋ยวผมขอ ปิดแจ้งเตือน ห้ามเปิดโหมดห้ามรบกวนนะ โอเค
เพื่อนเรามาแล้วไอ้เพื่อน อ้อมเป็นที
เกมนี้เด็กมันเล่นเยอะนะ เด็กเล่นเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะ ยิ่งแรงต่ำๆนี้เจอเยอะมากเลยครับ นะ
เราเต็มหมด
ฝั่งนู้นมีคน
ห้องเราเต็ม
โอเค
เราไม่ต้องเอาอะไรก่อนเราไม่เอา
คนบินมา น่าจะเป็นบอทแล้วก็บอทเยอะมากนะครับ นอกจากคนแล้วก็มีบอทค่อนข้างเยอะนะ
ยิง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 
โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุยกับคนต่อนะ
กระสุนหมด
อยู่ตรงนู้นอะ ทางนี้ก็มีทาง โอ้ ข้างหน้า ข้างหน้า
ตัวหลัง
ต้องหาที่เพื่อนมาร์ค เพื่อนมาร์คตรงไหนวะ
ความสั้นมันจะได้ไหมปืนความสั้น ใช้ได้ปืนความสั้น
เฮ้ย ใครยิง
นี่ละ
ผมโดนยิงว่ะ แต่ไม่รู้จากตรงไหน ผมไม่มี snipe ผมอยากได้ snipe เว้ย อุ้ยยาเก็บยาก่อนมันเหมือนว่าระบบมันปรับใหม่นะครับยามัน drop น้อยน้อยกว่าเดิมนะน้อยกว่าปกตินะครับน้อยกว่าแบบสมัยก่อนนะ น้อยแบบน้อยมากๆนะครับเพราะว่าไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้พวกผ้าพันแผลนะครับไอ้
และ
ผ้าพันแผล
อุ้ยไอ้เก่งไอ้เก่งแม่งเล่นผีอ่ะไอ้เก่ง
ไอ้ ใครมันยิงผมวะ ผมหามันไม่เจอเว้ยไอ้คนที่ยิงผมอะ
เก่งนี่ยิ่งแรงอ่ะ
ผมอยาก เอ้ยนี่อะไรเนี่ย ใครมายิงผมวะ อ๋อจะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ซ้ำครับ อึดมาก น็อกไหม เพื่อนน็อกตรงนู้น เราสามารถชุบเพื่อนได้นะครับนะ ดูซิเราจะไหวหรือเปล่าครับ ไปชุบเพื่อนก่อนก็ได้ เออรู้แล้ว โอเคเราฆ่าไป2ตัว เจอแล้ว รำคาญเว้ย เฮ้ยเจอแล้ว นี่แหละ สิ่งที่เราต้องการ หมายมั่นมานาน เจอแล้ว เมื่อกี้ไม่โดนหัวได้ไงอ่ะ What the fuck น็อกครับ
Please head towards respawn location.
Reload น็อกครับ
Quadra
ตายครับ กระสุนเราใกล้หมดแล้ว ไปดึงโอ้โหเพื่อนออกหมดแล้วไปดึงเพื่อนก่อนแล้วกันอย่างน้อยเราก็จะ มีคนครับ มีคนช่วยเหลือ ดึงคนก่อน คือ ตายเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเก็บเหรียญนะครับตายปุ๊บสามารถแบบว่าเข้าไปแล้วก็ชุบได้เลยนะ ก็ถือว่าดีนะครับ
Please head towards respawn location.
เราต้องไปชุบก่อนนะ
Please head towards respawn location.
ยาตอนนี้ยาก็มีแค่อย่างเดียวนะครับก็เป็น แบบ
Please head towards
ยาน้ำเลยนะครับนะ
respawn location.
กินทีเดียวได้ครึ่งหลอดก็ถือว่าดีนะ มันจะได้
Killing spree.
โอเคไอตัวนั้นตายแล้วครับไอตัวที่มันยิงเพื่อนเราน็อกไป โอเค จงตื่น เฮ้อจุ๊บไปหนึ่งทีอะมองรอบๆก่อน โอเค แล้วก็กลับไปที่เดิมนะ กลับไปเอาของนะเอาของ ทีมนู้นมันน่าจะเป็นคุณภาพนะครับมันเหมือนแบบ มาซ้อนนะไม่ได้ตายแบบสมบูรณ์นะเดี๋ยวเราต้อง รีบ control ของนะ เก็บของนะครับฝั่งนู้นมันสามารถเกิดใหม่ได้อะ ถ้าเพื่อนมันยังไม่ตายอะมันก็เกิดใหม่ได้นะ ปืนนี้มา โอเค เดี๋ยวเราต้องหาปืนใหม่นะครับปืนนี้มันค่อนข้างที่จะ ยิงระยะไกลได้ไม่ดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขอละลายซับก่อน ละลายของก่อน โอเค ก็ ใส่นี่ไว้ก่อนครับ ก็ลงไปข้างล่างเนาะมันตายข้างล่างของน่าจะอยู่ข้างล่างกันนะครับ โอเคตอนนี้เหลือ19คนนะครับ มีคนยิงระเบิดมา แต่ก็บินอยู่บนหัวผม ผมเห็นละ ฝั่งนู้นไม่น่าจะได้ยินเสียงผมหรอก ไม่น่าจะได้ยินนะ เราหาของกันนะครับ ฝั่งนู้นยังไม่เห็นเราเฮ้ย เขายิงกันนะ โอเค โอเค ได้ M4 มาถือว่าดีแล้วทีมเราไปไหน เพื่อนเราไปไหน ดูก่อน เพื่อนเราอยู่กับที่ what the ทิ้งนี่ไป ใส่เป็นของ sniper มาครับ ใครยิงวะเพื่อนเรายิง เพื่อนเรายิงใครยิงเรียกใครอ่ะ เฮ้ยเอานินจามา เราไม่รู้ว่าเขาบินไปไหนนะ ผมไม่ได้ยินเสียงนะครับนะ ก็เลยไม่อยากจะประมาท เข้าไปสักเท่าไหร่ ไม่รู้ไงว่าจะเจออะไรข้างหน้านะครับ โอเคได้ยินเสียงยิงจาก ตรงนู้น นั่นมันอะไรอ่ะ อ๋อเห็นละ ข้างบนข้างบนครับ
He's down.
โอ้ สู้ไม่ได้ครับระยะใกล้เราไม่สามารถสู้ได้เลย ยังเหมือนยังเบต้าเดิมๆเนาะที่แบบว่า ใช้ปืนหลักแล้วก็ใช้ปืนกลเบาปืนกลเบาเป็นเกมนี้มันเป็นปืนที่โกงนะครับ <laughs> คือมันเป็นปืนโกงจริงนะครับ แล้วคือแบบผมเล่นกับเด็กไง
Please head towards
เข้าใจปะเล่นกับเด็กอะ
respawn location.
ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว อย่างไอเด็กเนี่ย มันชุบมาทีเดียวหมดเลย what เฮ้ยเดี๋ยว what โอเค เราไอเด็กนี่ไปไหนนะ วิ่งออกนอกวง ดูจากสภาพ ไม่น่าจะรอดนะเล่นไม่น่าจะเป็นนะครับนะ ไปดีกว่าออกดีกว่า
Attention! The new elimination leader has appeared.
ไม่น่าจะเล่นเป็นนะดูละ ลูกนี้เรายิงจากฝั่งนู้นระยะไกลดีกว่าเขาหมวกหนึ่งไงใช่ไหมหมวกหนึ่งหมวกสองเนี่ยเราน่าจะยิงจากระยะไกลนั้นด้วย sniper นะครับ ก็น่าจะจบได้พอดี เฮ้ย เบต้ายังเบต้าเดิมโอ้โหดูศพ ของอย่างแน่นนะบอกเลย เอากระตุก คือเน็ตเขามันไม่ดีนะเน็ตของเบอร์4ไม่ดี มันก็เลยกระตุกนี่ไงแล้วเขาชุบมาอย่างนี้ แล้วบินมาอย่างนี้เสียงดังแล้วมีคนวิ่งมาโดนยัดหน้าแน่นอนกระตุกด้วยแล้วเกมนี้คือกระตุกมันมีผลมากนะครับ เพราะว่า มันจะยิงศัตรูได้ช้า ยิงศัตรูช้ามาก แล้ววิ่งถอยหลังอย่างนี้ก็ตายครับโอเค โอเคครับเกมนี้ก็แบบไวหน่อยก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะไปปั๊มอ่ะอยากจะไปปั๊มอ่ะนะ เนี่ยดูดิผมยิงตายไป3ตัวแล้วเขาชุบกลับมาได้หมดเลยเห็นไหม โอเค เล่นแล้วทีมเจอทีมเด็กอย่างเงี้ยมันสู้ไม่ได้ครับเราไม่สามารถที่จะแบกเขาใครได้ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะ ดูดิเขามาตี้เดียวกันหมดเลยนะเขาอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับนะดูจากกลุ่มนะครับมันจะบอกว่าเขามาด้วยกัน มันจะบอกมาว่ามาด้วยกันนะครับมันจะขึ้นว่ากลุ่ม โหฆ่าไป5ตัว อยู่ลำดับที่4ก็โอเค แรงไม่ลงนะครับแรงบวกขึ้นนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า